เคสนั้นเขาเล่นเนื้อและดื่มน้ำท่อม ก็เหมือนกันนะว่าก็ยาเสพติดป่ะล่ะ มึงจะเล่นอะไรก็มาก็ไม่รู้ล่ะ เห็นไหม ถ้ามึงคุ้มข้างอ่ะ แล้วมึงจะทำให้คนบริสุทธิ์ต้องตต้องบาดเจ็บล้มตายเนี่ย จะเก็บมันไว้ทำสากอะไรล่ะครับ นะ ใช่ไหม มึงจะเสพอะไรมากูไม่สนหรอก กูรู้อย่างเดียวว่ามึงกำลังคลั่งอ่ะ คลั่งเพราะอะไรเพราะก็ยาเสพติดแต่ยาอะไรก็ช่างแม่งเถอะ นะครับถ้ากูมี sniper กูจะต้อง save ชีวิตผู้บริสุทธิ์ กูจะปล่อยให้คนคลั่งยา ไปทำร้ายผู้บริสุทธิ์ได้ไง ถ้าเป็นประเทศอื่นคุณรู้ป่ะผบ.ตร.ต้องลาออกกันนะเคสเนี้ย เออ คุณรู้ว่าถ้าเป็นประเทศอเมริกานะคุณปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้นะผบ.ตร.แม่งไม่รอด แต่ประเทศนี้ไม่มีใครรับผิดชอบแม้แต่คนเดียว มึงยืนล้อมไอ้คนบ้าอยู่นะจนกระทั่งมีคนถูกเหวี่ยงลงจากหลังคาลงมาเนี่ย นะ ไอ้เฮียไม่มีประเทศไหนในโลกนี้เขายอมรับได้ มีประเทศเฮียนี่ประเทศเดียว ที่ไม่มีหมาตัวไหนรับผิดชอบเรื่องนี้ เผลอๆไอ้คนที่นโยบายกระท่อมเสรีกัญชาเสรียาบ้าหาเมนนี่ต้องช่วยกันลาออกด้วยมึงรู้เปล่า โธ่ ประเทศเฮียนี่นะไม่เคยมีใครกล้ารับผิดชอบ ประเทศอื่นคุณว่าเขาจะยอมรับได้ไหมที่ปล่อยให้คนที่ถูกล็อกคออยู่แล้วถูกเหวี่ยงมาจากนั้นโดยคนบ้าเนี่ย มึงมีเวลาอย่างมากมายเหลือเฟือที่จะระเบิดสมองมันทิ้ง แต่ไม่มีใครกล้าทำ ตำรวจส้นตีนอะไรวะประเทศนี้ โอ้ เราต้องให้ความสำคัญกับผู้บริสุทธิ์นะครับ นี่มันให้ความสำคัญในการปกป้องคนบ้า แล้วปล่อยคนบริสุทธิ์ต้องบาดเจ็บล้มตายเหรอเฮ้ย ประเทศเฮียอะไรวะเนี่ย เออ มึงยังจะมาแย้งในนั้นอย่าแย้งก็แย้งมันฉลาดหน่อยอย่าแย้งโง่ๆเว้ย วันนี้นะมียาบ้ามีคนคุ้มคลั่งตลอดเวลาเนี่ยนะ อย่างน้อยในท้องที่ต้องมีคนโดนรับผิดชอบแล้ว เฮีย ยังเสือกจะมาแย้งกูอีก คิดอะไรมันคิดไกลๆเยอะๆหน่อย วันนี้มึงออกนโยบายมาแล้วทำให้มีคนล้มตายเนี่ยถามดิ ประเทศอื่นเขาโดดหน้าผาตายแค่เมียรับของขวัญสองหมื่นเอง เห็นไหม แหม อันนี้แม่งมีขนาดคนอันนี้อยู่ ไอ ซี ยู อยู่เลยรู้เปล่า